พระองค์ได้ตรัสถึง เมื่อเห็นโทษแห่งกามตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบนะถ้าเห็นโทษแห่งกาม ด้วยปัญญาอันชอบแล้วนะปัญญาอันชอบก็คือวิปัสสนาปัญญากับมรรคปัญญานะเวลาท่านเจอคำว่าปัญญาอันชอบก็ให้ จำกัดความหรือว่าให้รู้ความหมายด้วยสัมมาปัญญาหรือสัมมาปัญญาจะมีสองอย่าง อันที่หนึ่งก็คือวิปัสสนาปัญญาสองคือมรรคปัญญานะครับวิปัสสนาปัญญาก็จะเป็นเหตุให้เกิดวิปัสสนาปัญญา นะ วิปัสสนาปัญญาก็เป็นเหตุให้เกิดมรรคปัญญามรรคปัญญาทำลายกิเลสแล้ว ก็ทำให้วิปัสสนาปัญญาเลื่อนระดับขึ้นไปสูงขึ้น นะเมื่อวิปัสสนาปัญญาสูงขึ้นก็เป็นเหตุให้เกิดมรรคสูงขึ้นต่อไป มรรคที่สูงขึ้นต่อไปทำลายกิเลสได้เรียบร้อยก็ทำให้วิปัสสนาสูงขึ้นอีก นะวิปัสสนาสูงขึ้นอีกก็ทำให้มรรคสูงขึ้นอีกมันก็เลยช่วยกันตลอดนะ ก็เริ่มต้นก็ต้องวิปัสสนาปัญญาก่อนพอวิปัสสนาปัญญาให้ เห็นสิ่งต่างๆตามเป็นจริงเห็นโทษของสิ่งต่างๆเบื่อหน่ายแล้วก็คลายกำหนัดมรรคก็จะเกิดนะพอมรรคเกิดก็ละกิเลสได้สมมุติโสดาปัตติมรรคเกิดแล้วตอนแรกวิปัสสนาก่อน วิปัสสนาปัญญาต่อมาก็มรรคปัญญาเป็นโสดาปัตติมรรค พอได้โสดาปัตติมรรคแล้วทีนี้ได้เป็นพระโสดาบันแล้วก็ย้อนกลับมาใหม่เป็นวิปัสสนาปัญญาใหม่ แต่ว่าเป็นระดับสูงขึ้น เลื่อนชั้นขึ้นแต่เดิมวิปัสสนาปัญญามุ่งให้เห็นว่าไม่ใช่ตัวตนต่อไปก็มุ่งละกามแล้วต่อไปคนละ จุดมุ่งหมายกันแล้วนะทำนองนี้ก็วิปัสสนาปัญญาก็เลื่อนชั้นขึ้น วิปัสสนาปัญญานี้ก็เป็นปัจจัยให้เกิดมรรคปัญญาที่สองก็คือ สกทาคามีมรรคก็ตัดกิเลสได้อีกแล้วตัดกิเลสได้อีกแล้วก็เป็นพระสกทาคามีแล้ว นะวิปัสสนาปัญญาก็เอาอีกแล้วก็มาทำงานอีกแล้วนะเพื่อละพวกกามราคะปฏิฆะให้ได้เด็ดขาดก็วิปัสสนาปัญญาก็รู้รูปนามขันธ์ห้าเหมือนเดิมแต่ว่าจุดมุ่งหมายในการรู้ต่างเดิมและเพื่อละกิเลสคนละตัวกันอย่างนี้ก็เกิดมรรคอีกแล้วเกิดอนาคามิมรรคอย่างนี้พอเข้าใจไหมครับ ได้เป็นพระอนาคามีนะปัญญาก็สูงขึ้นก็มาวิปัสสนาอีกแล้ว มุ่งเน้นในด้านนามธรรมเพื่อเห็นว่านามธรรมต่างๆนี่แม้จะดีขนาดไหนจิตที่เป็นฌานหรือว่าเวทนาที่เป็นอทุกขมสุขก็เป็นทุกข์เหมือนเดิมอย่างนี้ก็เป็นวิปัสสนาเพื่อให้เกิดอรหัตตมรรค นี่พอเข้าใจไหม ตัววิปัสสนาปัญญากับมรรคปัญญาก็เลยต้องช่วยกันอยู่ตลอดเลยเรียกว่า ปัญญาอันถูกต้องสัมมาปัญญาสัมมาปัญญานะครับในที่นี้ท่านก็ยกตัวอย่างมาจากโปตลิยสูตร เห็นโทษแห่งกามตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบนะผู้ที่เห็นโทษแห่งกามตามเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบก็คือพระอนาคามีนะครับนะมีวิปัสสนาปัญญาด้วยและเกิดมรรคปัญญาทำลายกิเลสได้ด้วยนะครับทำนองนี้พอเข้าใจไหมครับ นะคงพอรู้ว่า พระอนาคามีนะเวลาอนาคามิมรรคเกิดขึ้นก็จะละกามราคะปฏิฆะนะเพราะเห็นโทษแห่งกามอย่างชัดเจนแล้วนะครับก็ละ กามราคะและปฏิฆะได้นะครับเมื่อเป็นดังนี้แล้วนะครับ จึงเว้นจากอุเบกขาที่มีอารมณ์ต่างกันก็คือเมื่อจิตตัดออกจาก ความติดข้องในกามคุณแล้วนะก็จิตก็จะไม่หวั่นไหววอกแวกนะจิตก็จะเป็นอุเบกขาแบบฌานที่สี่มีอารมณ์เป็นหนึ่งและมุ่งไปทางนิพพาน ที่มันมีอารมณ์หลากหลายนี้ก็เป็นเพราะมันติดกามคุณอยู่นะครับจิตมันมีอารมณ์หลากหลายทำให้เกิดความฟุ้งซ่านเพราะมันติดรูป ติดเวทนา ติดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพวกนี้นะติดกามคุณห้า พอเป็นพระอนาคามีแล้วก็จะไม่ติดในกามคุณเห็นโทษของกามคุณว่ามันเป็นของหมดไปสิ้นไปเป็นของไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์นั่นแหละนะเป็นของไม่น่าเพลิดเพลินไม่น่ายินดีนะครับ ก็จะมาเจริญอุเบกขาที่มีอารมณ์เดียวนะก็คือ ระดับพื้นฐานทางจิตของพระอนาคามีก็จะเป็นสมาธิระดับฌานที่สี่โดยอัตโนมัติ อ่าทำไมจึงเป็นสมาธิโดยอัตโนมัติเมื่อกี้บอกแล้วก็คือที่จิตไม่เป็นสมาธิเป็นเพราะมันติดกามคุณจิตก็เลยฟุ้งซ่านพอเข้าใจไหมครับ พวกเราถ้าอยากจะได้สมาธิก็เลยต้อง ไปหาอารมณ์อันหนึ่งมา มานอนอยู่มาแอบอยู่มาจับอยู่เพื่อไม่ให้มันไปตามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสถ้าทำได้ก็ได้สมาธินะส่วนพระอนาคามีก็ไปเห็นโทษของกาม จิตมันก็เป็นสมาธิโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องทำแต่จริงๆก็คือทำมาแล้วก่อนหน้านั้นนั่นแหละไปเห็นโทษของกามพอเข้าใจไหมครับ อ่าอย่างนี้ จิตก็เลย มุ่งไปเจริญอุเบกขาที่มีอารมณ์เดียวคืออยู่ในฌานสี่ ในอารมณ์เดียวที่อารมณ์เดียวก็เพราะว่ามันไม่หลายอารมณ์ที่มันหลายอารมณ์เพราะมันติดกามคุณ ตอนนี้พวกเรารู้สึกหลายอารมณ์มากก็เพราะว่า มันติดกามคุณพอเข้าใจไหมครับนะถ้าอยากอารมณ์เดียวก็ต้องไปหานั่งกำหนดพุทโธพุทโธนั่งท่องผมก็เล็บฟันหนังนะถ้ามันนิ่งก็เป็นอารมณ์เดียวไป ส่วนพระอนาคามีนี้อารมณ์เดียว โดยธรรมชาติพอเข้าใจไหม นะทำนองนี้นะครับ ท่านนี้
อาจารย์คะอารมณ์เดียวของพระอนาคามีคือนิพพาน
อารมณ์เดียวก็ มีทั้งนิพพานมีทั้งอารมณ์ฝ่ายสมาธิ นะ อารมณ์เดียวที่เป็นฝ่ายสมาธิก็มีอารมณ์เดียวที่เป็นฝ่ายนิพพานก็มีก็แล้วแต่ว่าตอนนั้นอยู่ด้วยอารมณ์อะไรนะก็คือว่าถ้าอยู่แบบมุ่งไปนิพพานก็จะมีอารมณ์หรือว่ามีจิตมุ่งไปทางนิพพานอันนี้คืออารมณ์เดียวแบบนิพพาน ส่วนถ้าตอนนั้นเจริญวิปัสสนาอยู่หรือว่าทำสมาธิอยู่ก็จะเป็นอารมณ์เดียวแบบสมาธิ อารมณ์เดียวแบบวิปัสสนานะครับทำไมจึงเป็นอารมณ์เดียว ก็เพราะว่าไม่ติดกามคุณ นะตัวที่ทำให้จิตหลายอารมณ์คือมันติดกามคุณมันวอกแวกนั่นเองจิตไม่เป็นสมาธินะครับทำนองนี้นะ ฉะนั้นที่จิตเราไม่เป็นสมาธิเนี่ยก็เป็นเพราะมันติดกามคุณเท่านั้นเองนะครับถ้าเลิกติดกามคุณก็เป็นสมาธิแล้วนะ ซึ่งผู้ที่ เป็นโดยธรรมชาติก็คือพระอนาคามีเห็นโทษของกามคุณจิตก็จะเป็นหนึ่งเป็นสมาธิโดยธรรมชาติคือหมายถึงฐานจิตท่านเป็นสมาธิไปเลยว่างั้นเถอะอย่างนี้นะครับต่อไปท่านก็ อาศัยสมาธินี้ไปเจริญวิปัสสนาต่อไปเพื่อให้เห็น แม้แต่จิตที่เป็นสมาธิในฌานที่สี่ซึ่งเป็นอทุกขมสุขนี้ ที่ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวเนี่ยเหมือนไม่สุขไม่ทุกข์ตัวนี้ก็เป็นทุกขสัจด้วยนะตัวนี้ก็เป็นทุกข์ด้วย นะก็คือจิตในฌานที่สี่ที่เป็น นิ่งๆที่สบายไม่ติดกามเนี่ยก็เป็นทุกขสัจด้วยนะอย่างนี้ก็คือต้องการละ รูปราคะอรูปราคะมานะอุทธัจจะและก็อวิชชานั่นเองนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ อันนี้ของพระอนาคามีนะครับแบบนี้นะ